สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนของสวรรค์ เอาขนมจีนมาให้พ่อใหญ่คันเดียว แล้วนอนอยู่นี่แล้วว่า เป็นหยังคือนอนอยู่นี่วะติ นอนอยู่ห้องหนึ่งค่ะเพราะว่า พ่อใหญ่แล้วว่าถ้าเข้าห้องน้ำง่ายๆดีนะ ตักใส่อรรถพอ เผ็ดมาน้ำจิ้มน้ำซิมซิมก่อน ใจแวมว่าจะมันใส่กะทิหลายซะแล้วพอสวัสดีป้าลุงเนี่ยพี่น้องเนี่ยเอา
สวัสดีครับ
เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ยเรา
กินมาเลย
ไม่มีตีน ไม่ได้ใส่ตีนมันตีนเขาไม่มีมันหมดเหลือแต่ตีนย่างแล้วสิย่างให้กินมื้อเที่ยง บ่แดงพุ่นน่ะสิย่างให้กิน
บ๊ายบายแล้วจะไปอยู่
แหน่ไปฉีดยา
บ๊ายบายเพราะว่าหมอยังรอรับผมเรียนอยู่ ตอนไหนก็ลงหมอเอ้ยวันนี้ตอนบ่ายบ่าย 2 บ่ายก็ได้รับ
ตักใส่ลูก กินแน่เลือดมันนั่นสิได้ไม่แห้ง กินเลือดไก่มันบำรุงนะ น้องแวมว่าจะมันเฮ็ดกะทิหลายเพิ่นว่ากะทิขวดหนึ่งก็ครึ่งเนาะ ขวดไอ้ขวดที่แกะไว้ในตู้หั่นน่ะ ขวดใหญ่ก็ขวดน้อย ลิตรครึ่ง
เอาถังของแจกให้เลย
ให้ฮะ น้ำเจ้า
ให้เก็บเงินเลย
ส้มมันติล่ะจิกน้ำสดใส่น้ำผักใส่เลยติ
เดี๋ยวมัน รักเขาเดี๋ยวกัน
เมื่อกี้เขาขนมจีนนำพ่อใหญ่ได้อพี่น้องเด้อขนมจีนมาส่งเพิ่นค่ะ ชิมก่อน โอ้เฮียเฮียเฮียพอ อร่อยไหมล่ะ ใส่น้ำยาใส่พอใส่กะทิได้หลาย ใส่ที่ละ ผักถั่วผักแตง ว่าสิมากินน่ะว่าอืดอยู่ก็เลยพันเอามาให้ เรื่องแต่ซี่โครงพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ก็ได้ อร่อยไหมพอ อร่อยอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่ว่าอร่อยอยู่เห็นไหม <coughs> กินแต่งอกแบบข่อยคือกันข่อยก็กินแบบนี้คือกัน ผมใส่ปากก็น่าแซ่บเนาะ ขนมจีนมากินขนมจีนนำพ่อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในห้องผู้เดียวพี่น้องค่ะในห้องหนึ่งค่ะ มีรถขับรถผู้ใดเรา หันข้างใส่คือปิ้งปลาพี่น้อง หันข้างใส่คือปิ้งปลาน้องแบมเราอยาก เจ๊แบมอยากเลยพ่อใหญ่ก็เลยไปซื้อฟังแต่เลือดไปพ่อทราบสัตว์ว่าหิวแห้งแล้วล่ะว่าสิไปเบิ่งอันนั้นอยู่น่ะ เบิ่งหัวปีเนาะ กินกับข้าวปุ้น
อีนั่นหักไปหมดแล้ว
ฮักไปเบิ่งเลยบ่ แต่เราไปเบิ่งบ่ได้ ว่าบอกแกไปก็เอาไปก็ถิ่มซื่อๆนะมันก็สุดถิ่มซื่อเนาะ มักถิ่มซื่อหัวปีก็ได้ ข้าวปุ้นน้ำพ่อใหญ่พี่น้องค่ะ ยาใกล้บ้านค่ะ ยาไก่ลูกชิ้นปลาค่ะ ตักใส่อีกขนมจีนน่ะ กินโลดซ้ำก็เบ็ดนี่ดอกมันย่อยอยู่ดอก ยาอร่อยไหม กินโลด มันกีฬามันสุดท้ายมั้ง กีฬานี่แหละอบตเนี่ย อบตทั้งอันนั้นน่ะมั้งเนาะ
เดี๋ยวมันไม่ได้มาส่งน้ำที่
วันนี้วันสุดท้ายหรือเปล่าอบตนะ แต่มาบ่ได้อย่างกินบ่เบิด บ่เบิดก็เอาไปกินนี่ก็บ่ได้ยากหรอก โยนมานอกไปพอให้หมา โยนมาโดดให้มันเดี๋ยวมันมาเอา มอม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 เรียกมานี่เดี๋ยวโยนไปพอ
มอม
โยนไปได้แล้วเออเนี่ยมันจะไปลงถึงดินให้มันกินนี่แหละ ตักใส่ซิติ ขนมจีนน่ะมันแซ่บนี่ ของพ่อใหญ่กินขนมจีนคันว่าเราอร่อยพี่น้องเรายังกินอร่อยอยู่ แต่เรากินบ่ได้ตรงที่ว่ากินข้าวเนี่ยมันอืดกินได้ก็บ่ได้อืด ใส่บ่ได้พอเอิ้นมีหน่อยเดียวก็ใส่มาให้หัวหนึ่ง
กินหลายนะกินข้าวหลายมันระบบกินยามันที่
เออก็รู้อยู่นี่น่ะแต่ก็กินนี้มื้อแลงก็กินของเบาๆ ปลาต้มก็ได้มื้อแลงน่ะ กินอะไรทีนี่ต้มปลา
โอเค
ต้มปลานี่
ก็พักหลาปลาดุกอะไร
เออลาบปลาดุกก็ได้เลยซื้อปลานิลมาไว้ต้มเด้อมื้ออื่นเช้าเด้อมื้อเช้าซดน้ำปลานิลต้มปลานิลเด้อ เพิ่นสิต้มให้พ่อสิมาซื้ออัดช่องฟรีซไว้ให้
กินมันง่ายดี
สิต้มเทื่อละตอนนี่น่ะให้โลดน่ะ
เราก็กินข้าว
เห็นบ่ ต้มให้เทื่อละตอนสองตอนนี่ปลานิลน่ะ
เดี๋ยวก็กินข้าวได้นะ กินกับผักนะ เมื่อวานของเขากินได้หลายคัน
ใส่น้ำยาหลายๆติพอ โอ้ยแห้งๆก็รสอยู่ใส่หลายๆน้ำยานั่นตักตอนมันใส่น้ำเลือดไก่นั่นก็กินเพราะมันรุ่งนั่นน่ะ
โอ้ยกินไปกิน
คันว่าพ่อเอาเสียมาให้อีกแม่มากินฮอดบ่ได้นี่เฮาว่าซั่นว่าเวลากินเป็นอาทิตย์พุ่นน่ะเด้อว่าซั่น มันนัวไหมล่ะใส่น้ำอีกก็จังว่า มาก็จะแม่นเบิ่งเนาะ
น้ำลายย่อยเนาะ
หิว หิวน้ำลายย่อยตอกๆเลยเนาะ หลงมอม หิวนี่น้ำลายย่อยปอกๆอยู่ เที่ยงนี่เด้นี่ สิลงคลิปอยู่ดอก ตัดต่อคลิปลงเที่ยงเอาอันขนมจีนมาส่งพ่อใหญ่ จ่อยคักพี่น้องเอ้ยเหลือตั้งแต่วิญญาณ เหลือแต่กะซี่โครงพ่อใหญ่ มันบ่ได้เป็นดอกโรคข่อยว่านะ เป็นนำปอดติดเชื้อไอ้เนาะ
เป็นว่าบ่เป็น
ฮะ
เป็นว่าก็ยังบ่เป็น
จะหายได้ล่ะปานนี้ เอามันเป็นโอ้ไปนอนทับอีหยังมานั่นน่ะ ไปนอนทับน้ำมาแต่ไสล่ะน่ะเปียกบ่ยอดเบิดข้างเลย ไปดุยน้ำใส่มาล่ะ อิ่มไหมล่ะพ่ออิ่มไหม กินโลดน่ะกินกระดูกกินไก่เพื่อหมานำเนี่ยให้หมากินนะ อร่อยไหม อร่อยอยู่กินหลายอยู่เบิ่งแล้วนี่แปลว่าอร่อยเติบปกติพ่อใหญ่เราบ่ค่อยมักกินพี่น้อง แปลว่าอร่อยเติบพี่น้อง คือว่าโทรมาเอาของกินมากินเบิ่งว่า
ไปกินตกก็ต้องกินก่อนเที่ยง
นั่นแหละ
ทำก็กิน 4 โมง กินข้าว
ฉันสิเตรียมบ่ซั่นน่ะ มันก็คือเก่าแหละเพิ่นนั่นเลยบ่าย 3 กว่าๆมันต้องไปซื้อปลาไง มันต้องบ่าย 3 กว่าก็กิน 4 โมงพุ่นล่ะคือเก่าหั่นล่ะแม่นล่ะ
นอนได้มันจะอ้วก
บ้านพ่อใหญ่จ่มมาเฮ็ดของกินช้าพะนะ เฮ็ดแนวกินให้ช้าถ้วยไปไว้ไสนี่พ่อ
ถ้าบ่เจ็บบ่ป่วย ฮะ บ่เป็นหยังดอก
ถ้วยไปไสซะ จะคือแต่จานไว้ถ้วยไปไส
ถ้วยไปแช่น้ำ เต็มกะละมังได้ยกมา
เออ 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 ยกไปไว้กระด้างเลยเว้ยเนาะ
ล้างไว้เอา ย่องไปก็ไว้เอา
<laughs> ก็นั่งข้างนี้ก็ได้นี่ก็ห้อยขาลงข้างนั้นเนาะ
ล้างกินลุกไม่ได้
อาจารย์พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งอาจจะพอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ